แอฟทักษอรทำนนกุลเสียอาการหนักหลังอวดลุคสวยไม่มีที่ติสำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอรกับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์แฟนคลับเชียร์หนักมากๆเลยค่ะซึ่งตอนนี้กำลังโดนแฟนคลับจับตาความสัมพันธ์อยู่เพราะว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆล่าสุดแอฟได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังได้รับตำแหน่งให้เป็น Friend of Wu Thailand คนแรกของประเทศไทยซึ่งลุคนี้ของแอฟนั้นบอกเลยว่าสวยออร่ามากๆไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็สวยความสวยละมุนของแม่นั้นทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันรวมไปถึงนนกุลที่ถึงกับเสียอาการหลังเจอความสวยของแอฟโดยนนกุลเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของแอฟว่าอื้อหือจากนั้นแอฟก็เข้ามาตอบกลับนนกุลว่าอื้อหือสวยก็พิมพ์มาสิคะแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่ารีบเปิดตัวได้แล้วติ่งด้อมจะตีกันตายแล้วแคปชั่นสั้นไปนิดนะคะพี่อยากเห็นยาวๆอีอีแอบลุ้นนะคะน่ารักทั้งคู่เลยเชียร์สุดใจนนรักใครพี่ก็รักด้วยนะลุคนี้ของแอฟไม่ว่าใครที่ได้เห็นก็ใจบางไปตามๆกันเลยค่ะ